ครับผม สวัสดีครับ บ่าวชัยภูมิครับ มื้อนี้พาหมกหน่อไม้ครับมื้อนี้ หมกหน่อไม้อีกแล้ว หานี่หน้าหน่อไม้ครับ นี่ครับ ต้มมาเรียบร้อยครับหน่อไม้ ไม้แล้วนางก็ย่องนะครับ ย่องเอาเอง นาง ครับ เดี๋ยวเรามาเคี่ยนให้เป็นเส้นกันครับ หน่อไม้มีทั้งแบบเฮ็ดใส่ถุงมาแล้วก็ต้มมาใหม่ๆก็มีครับ เพิ่งแกะออกนะครับ อ่อนๆครับ โอเคครับ รอชมครับ มีสิหมกใส่อันนั้นนะครับ นี่กระทะเป็นหม้อคือเก่าครับ แต่ว่าเป็นเตาไฟฟ้าครับ มื้อนี้บ่มีแก๊สครับ นี่อยู่ตึกครับมื้อนี้ ลองเบิ่งครับ มันจะเป็นจั่งใด โอเคครับผม เคี่ยนกันครับ ใส่ส้อมครับ เคี่ยนก็บ่ยากครับ เอาส้อมเลย หน่อไม้มันอ่อนโพดครับ อ่อนครับ ปีนี้แล้งครับ หน่อไม้ออกหล้าเลยครับปีนี้ เพิ่งกลับบ้านมาครับ หน่อไม้บ่ค่อยมีครับ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยครับ โอเคครับ ครับผมเคี่ยนเสร็จแล้วครับ เป็นเส้นแล้วเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ ประมาณกิโลนึงครับ หน่อไม้ประมาณ 1 กิโล นี่ครับ ส่วนประกอบเครื่อง เครื่องใบพุงก็จะมีตะไคร้ครับ ใบมะกรูด กระชายครับ ขิงซ้ายบ้านผมเอิ้นครับ พริกสด แล้วก็หอมแดง กระเทียมครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ เฮากะเบิ่งครับ ประมาณนี้ ใบผมใส่ประมาณนี้ครับ พริกก็บ่ต้องใส่หลายปานใดก็ได้ครับ เพราะว่าหน่อไม้มันก็บ่ค่อยถูกกับเผ็ดปานใด เดี๋ยวเราใส่เป็นลูกโดดเอาครับ ก็สิกินกับเอา นี่ที่เหลือใส่เป็นลูกโดดครับ แล้วก็นี่ก็หั่นตะไคร้ หั่นพวกกระชายตะไคร้ครับ ตำให้ละเอียดไปเลยครับ เราใส่ครับ นี่ครับ น้ำยานางกรองมาเรียบร้อย ย่างขุ่นครับ ย่องครับ หมูครับท่านหั่นครับ สามชั้น <laughs> รอสุดท้ายแล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องครับก่อนครับผมครับ ครับผม นี่ขาดบ่ได้ครับ ข้าวเบียร์ครับ ข้าวม่าเฮานี่ครับ ข้าวแช่ เป็นข้าวสารเนาะ ข้าวเหนียวครับ เอามาแช่ไว้ อย่างน้อยจัก 30 นาทีขึ้นครับ หรือ 1 ชั่วโมง ให้มันแบบนุ่มๆ แช่โดนเท่าใดก็ดีครับ ม่าไว้เลยก็ได้ อย่างน้อยๆก็ต้อง 30 นาทีขึ้นไปครับ เพราะว่ามันจั่งสินุ่มสินวลนะครับ เอามาตำให้ละเอียดเป็นข้าวเบียร์นะครับ มันจั่งสิเข้มข้นครับ พวกหมกหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ต้องใส่ข้าวเบียร์ นี่ครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ ขาดบ่ได้ อันนี้ว่าผมแช่ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แช่ไว้โดนนะครับ โอเคครับผม ลองไปตำเครื่องครับ ครับผม เตรียมเครื่องเสร็จครับ เรามาลุยกัน นี่ใส่เป็นหม้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มันบ่มีอันนั้น เตาแก๊สเพิ่นบ่ให้ใช้ครับ ดังไฟก็บ่ได้ นี่ครับ สุดท้ายที่ขาดบ่ได้ครับ คือผักอีตู่ครับ ใบแมงลักอะครับ บ้านบ่าวชัยภูมิเอิ้นว่าผักอีตู่ลาวครับ ลูกโดดครับ ต้นหอม ปนๆกันไป เสียงเพิ่นเฮ็ดกับข้าวคือกันครับ นี่ครับ หน่อไม้เฮา ใบมะกรูดฉีกใส่นิดนึง เพิ่มเติม อาจสิบังนะครับ พื้นที่คับแคบ ประมาณ 1 กิโล อาจสิบ่ถึงดีครับ ขาดนิดหน่อย เอาไว้ นี่ปรุงในหม้อไปครับ นี่เครื่องที่เราตำแล้วนะครับ กระชาย ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมครับ พริก ไปผมตำบ่ค่อยละเอียดปานใดครับ ข้าวเบียร์ครับ ตำคือกัน ใส่ลงไปเลย ปรุงในหม้อไปเลยครับ เฮาสิปรุงจากข้างนอกก็ได้ครับ อันนี้พื้นที่มันบ่ค่อยมีครับ ใส่น้ำยานางเลยครับ ใส่สักครึ่งหนึ่งก่อน เครื่องปรุงเฮาก็จะมีน้ำปลาร้าครับ นัวๆ อย่างเงี้ย น้ำปลาร้า ผงชูรส ผงนัวครับ นิดๆหน่อยๆ รสดี ผงปรุงรสนะครับ นิดๆหน่อยๆกัน ไม่ต้องใส่เยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวเบียร์จังหวัดหน่อยไปนิดนึงครับ เอาเบิ่ง น้ำมันก็ใส่หน่อยเดี๋ยวปรุงเสร็จเดี๋ยวเพิ่ม มี กะปิครับ รอจะปรุง ใส่กะปิลงไปโอเค ได้นัวๆครับ มีซ้ำนี่ครับปรุงประมาณนี้ พวกน้ำปลาพวกนี้เราเพิ่มเติมเพราะเราปรุงไปเรื่อยได้ครับอันนี้ แบบเราใส่บ่แม่นสูตรห่อหมกนะครับ ใส่หม้อเราคนไปเรื่อย ทำยานาง นะครับ โอเคครับเดี๋ยว มาเริ่มสตาร์ทเลยครับติดไฟเลย ที่จริงมันต้องใส่หม้อเป็นแบบพวกเทฟลอนนะครับมันที่บ่ติด แต่ว่าบ่มีครับเราจำเป็นหม้อธรรมดาไปเลย หม้อสำหรับนี่นะครับเตาไมโครเวฟเตาแม่เหล็กไฟฟ้า จัดการเลยครับ ลืมไปครับใส่อีตู ใส่ไปครึ่งหนึ่ง ซะก่อน ใกล้สิปรุงเขายังใส่อีก เดี๋ยวถ้ามันแบบ เปิดหม้อมาให้เสียงดังแน่นะครับเตาอันนี้มันเสียงมันดูดเข้ากับ โทรศัพท์ เสียงอาจจะดังนะ นี่แหละครับเอากับคนไปเรื่อยๆให้มันร้อนเดี๋ยวหมูให้มันร้อนต้องใส่ครับ ที่จริงก็ใส่ได้เลยครับมันบ่คาวอยู่แล้ว พวกนี้ เพราะเครื่องได้อยู่แล้วครับบ่คาวแน่นอน เพราะหมกหลายเที่ยแล้ว ครับหมูเป็นสามชั้นครับ แต่ว่าบ่าวชัยภูมิสิบ่เน้นพวกมันปานใดครับอาจจะเนื้อหลายกว่า ครับเดี๋ยวค่อยใส่ครับ อย่าลืมคนครับ ต้องคนบ่อยๆเลยครับ คนดูๆ เพราะหม้อแบบนี้มันแบบร้อน มันบ่คือเราไฟเราแบบนั่นเราเบาได้หยังได้ครับ นี่มันเบาก็ที่จริงก็ยังร้อนอยู่ครับ มันบ่คือไอ้พวกไฟเราธรรมดา ที่จริงเราไฟใช้ไฟถ่านไฟดังเรานี่แฮ่งดี เริ่มสิเข้มข้นแล้วครับ เริ่มเข้มข้นแล้ว หม้อร้อนนะครับ ใส่หมูไปเลย ใส่หมูลงไปเลย มันจั่งคือค่อยติดหม้อครับ ถ้ามีความมันเข้าไปเนี่ย ลูกโดดครับ โดดไปเลย บ่คนแป๊บเดียวมันก็สิเริ่มติดหม้อแล้ว โอเคครับ เข้มข้น เราปิดฝานิดนึง เปิดปิดเปิดปิดอยู่หั่นนะครับ ต้องคอยเบิ่งครับ น้ำยานางครับ ใส่หลายเติบเลยครับ กันมันติด คนไปเรื่อยเดี๋ยวครับ มันนี่แห้งลงเองครับ ครับ ถ้าใส่ เอาคนดูเห็นมันก็จะบ่ติด ไฟก็บ่ต้องแรงหลายครับ ประมาณนี่ เอาแบบต่ำครับ ต่ำสุดเลย อันนี้ที่ 160 จริงๆ 104 ก็พอแล้ว มันเป็นน้ำหม้อบางรุ่นคือกันนะ บางรุ่นเอาแค่ 80 ก็พอ ไฟ 80 หรือ 100 ประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้า 80 นี่บ่สุกเป็นหรอกครับ ดับ <laughs> ปิดเปิดปิดเปิดอยู่หั่น ส่ำนี้พอดีครับ 104 ปิดฝาได้แบบนี้ไม่ติด เพื่อความแบบให้มันแบบสุกเร็วขึ้นนะ ปิดฝา มาเปิดเบิ่งครับปิดฝาโดนครับโอ้ เลือดพุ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 ด เริ่มจะติด ทุกคนครับ แต่ว่าบ่เท่าใดครับความมีความมันของหมูสามชั้น ซอยได้หลายครับที่บ่ติดหม้อ ที่จริงหน่อไม้เรามันสุกอยู่แล้วนะครับเราต้มสุกแล้ว เราก็รอแค่ว่าให้หมูสุกแล้วก็ให้พวกน้ำยานาง พวกผักหอมอิหยังเราสุกก็พอครับ มันก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพราะน้ำยานางถ้าบ่สุกมันสิมีกลิ่นครับกลิ่นขิว ประมาณนี้ครับ อีกไม่นานอีกไม่นาน รอบนี้ สุก โอเคใกล้สิได้แล้วครับ หอมครับ อย่างขนาดครับ สูตรนี้ต้องคนนะครับต้องคน บ่คนบ่ได้เลยครับไหม้ น่าสิได้แล้วครับ ท้ายแล้ว ใส่ผักอีตู่ที่เหลือแล้วครับ จะได้หอมๆ ได้หอมๆ เข้มข้นพอดีครับ บ่าวชัยภูมิซิมมาครับแซ่บนัว สุดๆนี่ครับ ปิดไฟก่อน นี่ครับ ต้องข้าวเหนียวร้อนๆครับ ตุ้ยลงไป สุดยอด อาหารบ้านเราครับหมกหน่อไม้ นี่ครับเราบ่เอาความสะดวกครับบ่ได้ใช้ใบตอง มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยแบบ บ่สะดวกคืออยู่บ้านเรา อยู่จั่งใดก็เฮ็ดกินได้ครับแบบบ้านบ้านเรานี่แหละ แซ่บคือกัน โอเคครับผม เรียบร้อย เจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวบ่าวชัยภูมิสิหาแนวมาเฮ็ดให้เบิ่งอีก ว่าสิเฮ็ดหยังกินครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมตลอดมาครับผม